ราศีพฤษภคนนี้แหละที่สวรรค์ส่งมาให้คุณนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ทรายอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะชวนเพื่อนๆชาวราศีพฤษภนะคะ มาฟังไพ่นะคะว่าคนที่สวรรค์ส่งมาให้คุณเนี่ยคือใคร แต่ว่าคลิปนี้นะคะก็จะเป็นดวงรวมพลังงานรวมภาพรวมนะจ๊ะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ แล้วก็พลังงานอาจจะสลับตัวตนระหว่างเพื่อนๆของเรากับเขาก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ พลังงานตัวตนของเขากันค่ะ ว่าเป็นยังไง The Strength จ้า The Strength คนคนนี้มีเกณฑ์ที่จะเกิดราศีสิงห์นะคะ หรือว่าเป็นคนสิงห์ คนคนนี้เป็นคนฉลาด เป็นคนแกร่ง เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาบังคับเขา เขามีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากๆนะคะ อารมณ์ร้อนค่ะ The Tower เขาเป็นคนที่ถ้าระเบิดระบูม อารมณ์ร้อนใครก็เอาเขาไม่อยู่นะคะ เขาเป็นคนอารมณ์ร้อนนะนะคะ สี่ถ้วยค่ะ แล้วก็คนคนนี้นะ ด้วยความที่เขาเป็นคนเก่งแหละ ด้วยความที่เขาอาจจะดูเพียบพร้อม เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเป็นคนที่เลือกเยอะ อืม ทุกๆเรื่อง เป็นคนช่างเลือกนะคะ เป็นคนช่างเลือกเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ซึ่งก็ไม่ผิดแล้วก็ไม่แปลกนะคะ ที่ที่ใครสักคนหนึ่งจะเป็นคนช่างเลือกนะคะ The Star เป็นคนที่มีความโดดเด่นมากๆนะคะ เป็นคนเก่งหลายด้าน มีความโดดเด่น เป็นคนรักสันโดษชอบอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สเปคสูงนะ เขาเป็นคนสเปคสูง เขาเป็นคนช่างเลือกนะคะ เป็นคนช่างเลือก ชอบหาอะไรที่ดีที่สุดให้สำหรับตัวเอง The Empress ขึ้นมาด้วย มีความยิ่งมาเติมกับ The Strength กับ The Empress มีความสมบูรณ์แบบเข้าไปอีก ฉลาด อุดมสมบูรณ์ ชีวิตอุดมสมบูรณ์พูนสุขนะคะ คืออาจจะไม่ใช่คนที่แบบเป็นผู้นำแบบแข็งกร้าว แต่เดินไปไหนก็มีแต่คนแบบเกรงใจอะ่ะ เรานึกออกใช่ไหมคะ คนนี้คือน่าเกรงใจ เป็นคนที่ดูน่าเกรงขาม ดูน่าเกรงใจ แต่เขาก็เป็นคนอ่อนโยนอยู่ในทีนะคะ อืม มา Wheel Fortune มาจากครอบครัวที่มีฐานะดี อาจจะมีทรัพย์สมบัติที่ดินนะคะ อสังหาริมทรัพย์ค่อนข้างเยอะนะคะ หกไม้เท้า เอ้ยหกดาบค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่ เก่งในเรื่องของ การจัดการกับจิตใจของตัวเอง หรือว่าเป็นคนที่เหมือนกับ ปล่อยวางได้ค่ะ ในบางเรื่องกับปัญหานะคะ เขาจะเป็นคนปล่อยวางหันหลัง แล้วไปหาอะไรใหม่ๆ หรืออะไรที่ดีกว่านะคะ เขาจะเป็นคนที่ไม่ได้จมปลักกับกับปัญหาหรือความทุกข์นะคะ หกถ้วย อืม มีเกณฑ์ที่จะเป็นคนที่เพื่อนๆรู้จักดีอยู่แล้ว คุยกันมานานแล้วนะคะ หรือว่าเป็นแฟนเก่า หรืออยู่ในชีวิตของเพื่อนๆมานานแล้วนะคะ แต่อาจจะยังไม่ได้ดิวกันในลักษณะของเชิงชู้สาวนะคะ พระราชินีถือถ้วย เป็นคนขี้งอนเหมือนกันนะ คนคนนี้เป็นคนขี้งอน มีกิมมิคของความอ้อนความงอนนะคะ แต่เขาจะไม่ได้แสดงออกมาชัดเจน อาจจะแบบเงียบไปเลยนะคะ คนที่ <coughs> คนที่ดิวกับเขาเนี่ยก็จะต้องรู้แล้วว่ามันมีบางอย่างผิดปกติ เขาอาจจะใช้วิธี เงียบนะคะ เงียบเฉย เงียบเฉยไปเลยนะคะ ห้าไม้เท้าค่ะ รอบๆตัวเขาอ่ะ หรือคนรอบตัวเขาอ่ะ เขามักจะมีคนรอบๆตัวเข้ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตประจำเลยนะคะ The Hermit นะคะ น่าจะโสดมานานอะ โสดมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ ชอบอยู่คนเดียว The Hermit นะคะ The Star ชอบอยู่คนเดียว รักสันโดษนะคะ มีพื้นที่ส่วนตัวนะคะ มีพื้นที่ส่วนตัว อ่า เนี่ย เก้าเหรียญค่ะ โสด เป็นไพ่ของความโสดนะคะ โสด แล้วก็ โสด หล่อ สวย รวย สอ เอ่อ โสด หล่อ เลิศ เชิดหยิ่ง อะไรประมาณนี้เลยนะคะ แบบโสดแบบ perfect ด้วยอ่ะนะ เป็นคนโสดแบบ perfect ที่ ที่มีแต่คน เหมือนต้องการอะ The Lover ค่ะ เป็นคนโรแมนติกนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาได้ระบุสถานะความสัมพันธ์หรือว่าดีลกับใครอะ เขาเป็นคนโรแมนติกนะ โรแมนติก มากๆ สิบเหรียญค่ะ มาจากครอบครัวใหญ่ ครอบครัวมีฐานะ แล้วก็ครอบครัวเนี่ยค่อนข้างเลี้ยงดูเขามาอย่างดีนะคะ ครอบครัวค่อนข้างที่จะเลี้ยงดูเขามาอย่างดี เอาใจใส่เขาอย่างดีด้วย เดี๋ยวเรามาดูนะคะ พลังงาน ถ้าเกิดว่าเขาได้ดีลกับเพื่อนๆของเรา จะเป็นเยี่ยงไร แปดเหรียญค่ะ พลังงานของความ พยายาม The High Priestess พยายามที่จะเป็นคนที่ชัดเจน The Emperor อืม มันเป็นพลังงานของ ความเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลน่ะ ถ้าได้ดิวกันนะคะ เจ็ดไม้เท้า สามถ้วย รู้สึกว่า จะมีคู่แข่ง นะคะ แล้วก็แรกๆอ่ะเราอาจจะต้องพยายามเป็นตัวจริงของเขา นะคะ อาจจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันมีคู่แข่งนะคะ มีคู่แข่ง หกไม้เท้า การดิวหรือการคบหามันมันอาจจะไปในลักษณะเรียบช้าๆมากๆนะคะ เขาอาจจะไม่ได้ระบุความสัมพันธ์ด้วยนะคะ เขาอาจจะไม่ได้ระบุความสัมพันธ์ พระราชาถือดาบค่ะ มันมีเกณฑ์ของความช่วยเหลือที่ดีต่อกันและกัน แต่อาจจะยังไม่ถึงขั้นที่จะระบุสถานะ เพราะเขาก็ยังตั้งดาบอยู่เนาะ เขาก็มีความแข็งกร้าวทางความคิด หรือว่าเขามีตัวเลือกด้วยแหละนะคะ มีตัวเลือกเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะมีตัวเลือก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาส่งมาให้คุณ คุณอาจจะต้องพยายามอย่างหนักเลยที่จะเป็นตัวจริงของเขานะคะ โอเค อาจารย์ก็ต้องขอให้เพื่อนๆนะคะ โชคดีทุกๆคน แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ให้กัน ขอบคุณมากๆเลยจ้า